สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายชื่อคนแม่ค้าคนนี้นะ ชื่อร้านว่า พราวพันนีชอบหรือชา หรือเรียกกันง่ายๆว่า Proud World นะคะ อ่ะเรามาลองกันค่ะเดี๋ยวเรานั่งเก้าอี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เอาเลย
นี่คือปลาข้าวสาร เป็นเมนูใหม่จากธรรมชาติ นี้คือปลาข้าวสารอบกรอบ อร่อยมาก เยี่ยม
รสชาติเป็นไงเหรอคะ
รสชาติกรอบ อร่อย และเค็ม นิดนึง
อ่ะเดี๋ยวเราชิมได้ไหมคะ
ได้เลย
เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ ว่าได้จริงไหม นี่นะคะ นี่เอานี่ก่อน นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่เรามาลองกันค่ะ อร่อยมาก
สุดยอด
นี่
ก็
ชื่อร้านว่าอะไรเหรอคะ
ชื่อร้านว่าร้านพราวพันนีโชติศรีลือชา
ค่ะ แค่นี้ค่ะ